ก็จ้างคนไปซื้อยามาฉีด
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ
ตอนหลังนี่มันหลุดยวงหมดเลย
โอ้ถ้าจะเป็นไงนะไปดูกันเลย
ตอนทางนี้ซ่อมไอ้นั่นก็เลยมาอยู่เขาก็เปลี่ยนสีใหม่หมดเลย
ไปดูกันเลยครับ
แล้วก็ฉีดเข้าไปในรูตามเจอรูแล้วก็เดินฉีด ตรงนี้ แล้วก็พอดีมันก็หายไป ตรงนี้ก็เลยหายไปนี่ก็
สวัสดีครับ ผมของแม่ผู้พายนะแม่กำลังเล่น Minecraft อยู่เลย ยังไม่มีความคืบหน้าหมดแล้วเหรอ ยังไงขออีกไหมเนี่ยหรือเดี๋ยว โอเคนะครับเราต้องไปหาหิน ตอนนี้ขาดแคลนหินมาก แล้วเราก็ต้องการหินมากมากแล้วเราก็ปิดทางเพื่อตรงเนี้ย ปิดตรงกลางตรงนี้ดีกว่า ไปครับบอจะไปจะไปกันเลย เอาไปเวฟก่อน เอาไปเวฟเซเว่นอีเลฟเว่น ต้องการจริงๆมากเลย อืมนะครับ เปิบเปิบ เปิบเปิบ เปิบเปิบเปิบ เปิบเปิบเปิบ เปิบเปิบ เปิบเปิบ อือหือ บ้านแม่งโคตรกว้างเลย ไม่ได้เลยเอาไว้อะไรนะครับจะขุดตรงกลางบ้านเลยนะครับขุดลงไปลงนรก หุย ลงไปแถวนี้แล้วนะต้องมาเคลียร์บ้านอีกนะครับบ้านเรานี่ใหญ่โตมโหฬารอะไรอย่างนี้นะคะเพราะเราขี้เกียจ เอาเตียงไว้ตรงนี้ก่อนบ้านเรายังไม่เสร็จนะครับชัดเลยมองดูสูงๆดิ อือหือ นะครับ คลิปนี้อย่าคิดลึก อยากคิดลึกนะครับก็ปรับโหมดเหรอ ไม่เอาไม่เอาบินครับคนดีครับ งั้นเราก็จะไปหาหินโดยว้าไปไม่ใช่แหละ เดี๋ยวผมจะปรับเวลานะครับเพราะเพื่อทาไปที่แซมผมสามารถปรับเวลาได้ ผมสามารถปรับเวลากลางคืนกลางวันและทำให้ท้องฟ้าแปรปรวนวิปริตได้ครับ อย่าลองอย่าลอง อย่าลองของกับ ผมนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าจะลบรอดิสอก็ตามใจเอง ฆ่าหมูก่อนหมูนี่มันฆ่ายากจริง โฆษณาดาบพิเศษ เห็นไหมฟันทีเดียวตาย ไม่บอกก็รู้ตื้อตื้อตื้อตื่น เราจะมาหาหินกันนะครับเราจะไม่หาไม้แล้วการเสียเวลาครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะไปหาหินหินครับ การการหาหินอันยาวนานและการกลับบ้านที่โง่ๆก็คือเราจะหลงทางในที่นี้หรือเปล่า ใช่หลงทางแน่นอน เพื่อเป็นการ อืมนะครับอือหือเจอกระต่ายโอ้มันกระต่ายน้อยโอ้โหวิ่งเร็วชิบหายนะครับวิ่งเร็วหาพ่อ เฮ้ยรอรอสักๆเขาก็ได้ครับรอรอก่อน กระต่ายชั่วนะครับแล้วอือหือตรงนี้ เพาะพันธุ์ในพวกนี้ไงวะเนี่ย ก็เก็บไปดีกว่าทำลายธรรมชาติ สักสองสามต้นนะครับ แล้วเราก็จะไม่เก็บคืนมันเพราะมัน มันคนละ ดูดิ วีรกรรมที่เราทำนะ มันคาบอะไรได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ อย่างที่คนเห็นมันคาบได้แล้วผมก็จะไปทำบล็อก ถ้าผมขาดแคลนผมก็จะมาที่นี่โทรเลย ศูนย์สองหกศูนย์ศูนย์แปดแปดแปด ปากเขาให้ ปากเขาให้แล้วก็จะเห็นโดยบังเอิญ เห็นไหมบอกแล้วที่นี่คือที่นำโชคนำโชค ก็ลงไปตายสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในสุดเราก็จะเห็นโง่ๆแล้วเรามาทุบกันเลยดีกว่า อันนี้มันจะหินนี่นะ ช่างมันทุบไปทอดสำคัญกว่า อืมเจอถ้ำแล้วโอ้ยไม่ใช่ถ้ำว่ะเขาน่าขุดมากเลยเราไปขุดกันเลยดีกว่า เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวหมดครับรวย อุ้ยผมควรสร้างหินนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เปิบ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  ขุดอย่างเยอะเลยนะครับ พิถีพิถันมากในการเล่น Minecraft นะครับ Minecraft นี่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ค่อยชอบ Minecraft เท่าไหร่ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกม Minecraft เยอะๆเยอะๆ ก็กดไลค์เยอะๆนะครับ อือหือกว่าจะขึ้นทีละขั้นแม่งโคตรนานเลยนะครับ ขออภัยคำที่ไม่สุภาพด้วยนะครับ อือหือที่โคตรโล่งเลยว่ะ เอาเรากลับบ้านกันยังไงกลับบ้านตรงไหนอ๋อตรงนู้นใช่ใช่ เรามาหาหินกันตอนนี้เราได้หินเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบเก้าต้องการมากกว่ายี่สิบเก้าเพราะเราต้องไปขุดเยอะเลยนะครับ เปเปเป ถ้าเราโอบ้านเหล็กอย่างเงี้ยนะครับเอ้ยถ้าเราบ้าน หินอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าที่ผมเป็นบ้านหินแล้วก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าถ้าเอาไปบ้านหินนี้ถ้าสมมติมีคนวางยาแล้วเอ้ยไม่ใช่วาง ลาวาไว้แถวๆนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุด้วยในการ อาจจะ ยังพูดไม่ทันจบเลยนะครับ ก็คือ บ้านมันจะไหม้นะครับก็ไม่แปลกหรอกทำไมมึงตั้งลงบ้านลาวานะครับ มันก็ไม่แปลกหรอที่มันตั้งบนลาวาเขาคิดกันได้ยังไงหรือว่าเราจะสร้างกับดักในการ เอาลาวาวนรอบบ้านเออก็เป็นความคิดที่ดีเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาลาวากันนะครับใน อี พี หลังๆครั้งก่อนนานๆเลย อี พี อ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะลาไปแล้วเราค่อยพูดไปทำไปดีกว่านะครับ ช่างมัน นี่ได้หกสิบสี่แล้วบอกหินเนี่ยได้เยอะเลย ช่วยได้เยอะเลยเพื่อน โอเคนะครับเราจะขุดแถวนี้เป็นแถวสุดท้าย ค่อยกลับมาขุดใหม่ ปึ๊บ โอเคนะครับ ไปกลับบ้านกันดีกว่า ค่อยมาทีหลัง เห็นไหมครับคนจะเห็นว่ามีอะไรสูงใหญ่ยาวๆเอ้ยไม่ใช่ครับมีอะไรสูงๆใหญ่ๆนะครับ เออใหญ่ๆยาวๆเออใช่ใช่คิดลึกนะครับผมไม่ได้คิดลึกอะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับ โอ้โห กว่าจะถึงบ้านนี่สองนาทีแล้วมั้งเนี่ย โอเค นี่เห็นไหมผมบอกแล้วผมสร้างหอคอยมันดียังไงนะครับ ไป ไปซิกแซกหน่อยไปชึบไปชึบ อีโอเคไปได้ต่อเอา อีกแล้ว ชึบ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 โอเคไปได้อย่างสวย แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ กระโดดข้ามหินอ่ะยังไม่ทันถึงหินเลย อย่างเงี้ยโอเค ฉันเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวจุดไฟก่อน ปาก็ให้ สว่างยามราตรีแล้วก็ซอมบี้มาแป๊บนึงก็ชึบเฮ้ยตีมันตีมัน ตีมันตีมัน แล้วก็นอนครับ เป็นการงานที่ดีที่สุดคือการนอนนะครับ อือหื ม ก็ดื่มโอวัลตินทุกเช้าไม่ใช่เหรอ ยังไม่ได้สร้าง อะไรบางอย่าง โอเค โอเค จึบ เก็บหมด โอเคนะครับ เหลือไว้ปริมาณ ง่ายๆ ทอดไปด้วย เอาอาหารไปด้วยก็ยังดี สักชิ้น งั้นเอาเนื้อนี่ไป เหลือไว้หน่อย เนื้อนี่ไปสองอันก็พอนะครับ เราเยอะละงั้นเราก็ไปกันดีกว่า ฉันกำลังขุดอยู่ริมตลิ่งตอนนี้จะแบบขุดอย่างเดียวนะครับใน อี พี นี้แล้วก็ต้องขุดอย่างเดียวนะครับ ผมก็ไม่อยากเล่นเวลาหรอกนะครับ เพราะว่าแบบ จะได้รู้ไงเราไม่โกงไง เราจะไม่เราจะได้รู้ว่าเราไม่โกงงั้นเรื่องไมน์คราฟเราไม่โกงอยู่แล้วนะครับ เชื่อผมผมไม่โกง ผมเป็นคนดี อ้าวหลงทาง หลงทางในป่าช้า ป่าชายเลนป่าดิบแถวนี้ หาทางกลับบ้านไม่ได้ ถุยนะครับเนี่ย ลงไปฝั่งนี้ ผมจำได้ ผมรู้ทาง ผมมี จี พี เอส ผมติด จี พี เอส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทุยแล้วคุณติดไว้ตรงไหน ไม่รู้นะครับ ทุย ทุยอะไรอีก และสาระมามากพอแล้ว ไปกันดีกว่า อือหืออือหืออือหือ วิ่งก่อนตื้อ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  โอ้โห มีต้นไม้เยอะมากเลย เอ้ย มีใบไม้เยอะ เอ้ย ทุยดอกไม้เยอะมากเลย นะครับ ถ้าเจอดอกไม้สีเหลืองนี่คุณนึกถึงอะไรบางคนนะครับ ถ้าดอกไม้สีเหลืองเนี่ย ไม่มีว่ะดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้สีเหลืองมันหายาก มั้ง เจ็บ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  นั่นไงบล็อกหิน ที่พี่ขุดไว้พร้อม ก็จบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันอัดได้ไปสิบห้า นาทีครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ กด แชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ เออคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บาย ก็ในช่วงเกมไมน์คราฟขึ้นมาตึกคือตองเลยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่
ไปวรารัตน์
ถ้าคุณกด subscribe แล้วแล้วก็นะ คุณก็กดกระดิ่งถ้าคุณไม่อยาก พลาดคลิปภูผาเดอะแมนนะครับ พอคุณปิดเครื่องปั๊บแล้วก็กริ๊งคุณก็จะได้คลิปใหม่ของภูผาเดอะแมนมันก็จะดีใช่ไหมล่ะ บาย